หยุด
ไม่ฮะไม่จะรับผิดชอบเนี่ย เอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เอาไหม
กุ๊กเอ๋
ย่าง
เอาใจละคือฝันดู
เฮ็ดจังไดสิ เศร้าเมาได้
ว้ายหารับหานอนหมดแล้วเนาะเคยซ่อมเมาเลย
บ่ล่ะ ได้ข่าวว่า
เอาเฮ็ด
เฮ็ดแนวกินแก้เมาได้นะ
โอ้ยระดับห้องมาตรฐานอยู่แล้ว
ขอ
อยากกินยังอะไรตัวน่ะ
กินกัน
ข้าเลย
ต้มยำกุ้ง น้ำข้นได้บ่
ต้มยำกุ้งน้ำข้น โอ้ยเป็นยังคนสิบ่ได้เอาแบบรสจัดจ้านเลยเดี๋ยวกุ๊กเอ๋น่ะจัดให้
ของแท้บ่
ไปใส่ก็ยังมูของแท้ เดี๋ยวกุ๊กเอ๋จัดให้มาตรฐาน
มาตรฐานบ่ อย่าน่าขอ สวยนะ
ว่า ยังจะไปกินสอยควันด้วยเลยนี่
กินสวยก่อน
โอ้ต้มยำกุ้งมันวะ
ต้องสวยก่อน นะเฮ้ยเศร้าเมา
ว้าย ซอยสอย ผู้แสผู้สาวบ่เคยกินต้มยำกุ้งกุ๊กเอ๋ บาดผู้เบาเอาไปเป แล้วละลิกละลี่ บาดเถือกเขาสี มันกระแซบอยู่ตัว นี่ เอ้ยกระซอยพี่น้องไปเดี๋ยวจะไปเฮ็ดให้กิน สวัสดีครับ มื้อนี้ยังอยู่ครัวกุ๊กเอ๋คือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ต้มยำกุ้งครับต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้นรสจัดจ้านตามคำขอของเมื่อกี้ครับ เพราะเป็นการเสียเวลาเข้ามาเฮ็ด เลยครับ เบิ้งอุปกรณ์มีอะไร ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด พริก หอมแดงหอมแดงครับ มะนาวเกลือเทศ ต้นหอมผักชีไปเลยครับ เห็ด เครื่องปรุงนะ น้ำปลาพริกเผา นม ชูรสครับ เขาก็เตรียมของนะครับตอนนี้เขาต้มน้ำไปแล้ว เขาต้มน้ำไปแล้ว เดี๋ยวเขาเอาของลงเครื่องลงเลยครับ ครับ มาเริ่มกันเลย ใส่ขนมใส่ซุปก้อนครับใส่ซุปก้อน ใส่ซุปก้อน หอมแดง นี่ครับใส่ลงไปเลยรากผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหลายเนี่ยครับรสจัดจ้าน เห็ดล้างไปแล้วใส่แล้วครับเห็ด กุ้งนี้ตัดหัวออกครับ เราเอาเส้นดำไว้ข้างหลังนี่ออก นี่ล่าง ปรุงมันสุกง่ายครับ เขาปรุงไปเลยน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วเนี่ย น้ำเดือดแล้วก็ปรุงเลยครับเนี่ย พริกเผา พริกเผาลงไป ชูรสครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย น้ำปลาครับน้ำปลา ใส่หลายมันจะเค็ม แล้วค่อยปรุงเพิ่ม บักนาวครับบักนาว บีบลงไปเลย กล่องในมันเนี่ย มันจะขม ได้ที่แล้วครับ กุ้งใส่เข้าไปเลยครับกับมะเขือเทศเนี่ย ใส่ไปพร้อมกันเลย เฮ็ดยังไงครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นแซ่บ ต้องปิดฝาดอกเลย เดี๋ยวชิมมือครับเดี๋ยวก็เห็น ต้องนั่ง เปรี้ยวเผ็ดดีขนาดจัดจ้าน เข้มพอแล้วโอ้ เผ็ดเปรี้ยวรสจัดจ้านดีครับ เมื่อเขาได้แบบรสที่ถูกต้องได้ตามที่เขาต้องการแล้วครับ นมสดครับจะเป็นนมหวานนมอย่างอื่นนะนมสดเป็นนมจืด เป็นนมจืด เทลงไปพ่อมั่ง นี่ มาทานละ ใส่หอมครับ ตากล้องโมมี่ต้องเข้าใจตากล้องเมามัดแล้ว ผักเทียมทากินอย่างเดียว นี่มาตรฐานแล้วครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวออกมาชิมครับนี่ครับต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง นี่ กุ้งโตใหญ่ๆรสจัดจ้านครับ มาตรฐานมาตรฐาน มาครับ นี่ต้มยำกุ้ง เย้แท้แล้วว่ายังแท้แล้วหรือว่าข้างมือแล้วบ่ มาแม่
โอ้ยอาบน้ำมาแล้ว น้ำต้มยำกุ๊กเอเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ
เอา
ว้ายน้ำก้อนแล้ว คอแห้งแล้ว โอ้ เข้มข้น รสจัดจ้าน
เอาบอกพี่น้องมึงได้ไหมล่ะเบิ้ง
เฮ้ ยพี่น้องเอ้ยมา
เบิ้งก็ตากล้องนะ
เดี๋ยวผมคิดก่อน
บอกพี่น้องบอกพี่น้อง
บ่ขาดบ่เกิน แซ่บหลาย มาตรฐาน ลองปรุงมาดูอ่ะเนี่ย กินแม่นไม่โตเนี่ย ตาย ดูดน้ำนัวกุ้ง มีรสหวานเนื้อกุ้ง มันรสชาติของกี่เราเลยเนี่ย
เอาให้ซ่วง
มันต้องร่วงแน่ละ ไอ้เหี้ย น้ำก่อน โอ้ เผ็ดดี ไอ้ กุ๊กเอ๋
ว่า
เอ็ดงานไหนเนี่ยเหมือนธรรมดานี่
มาตรฐานนะมาที่เบิ้ง มาตรฐานครับมาตรฐาน รสจัดจ้านเผ็ด สมนิดหน่อยเค็มนิดหน่อย มาตรฐานดีครับรสชาติมาตรฐานอีหลีโพดโพอีหลี
โลตัส
เอาจิ้มแล้วเขาเป็นการว่าเสียเวลาบานนี่
สวยเนี่ย
สวยแล้วบานนี่
สวยอีกบาทนี่เนี่ยสวยดิ ต้องฟังห้ามสวย
สวยสวย เพิ่นว่าย่ามแต่งงานนี่ ตีกันย่ามเขาหอ อบต ตีกันย่ามกลางเว้น ผู้ใหญ่บ้าน ย่านเด็กน้อยเห็นตีกันย่ามมือเศร้า
เอ้ย
แต่คนโลนี่สี่บ่เรื่องย่ามนะพี่น้อง มีกาซอยมาทาน
มาทาน